กราบสวัสดีครับพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ก็สิพามาออกหมายครับ หมายใหม่ครับ หมายบ่ค่อยลงครับ ก็มาพ้อๆ กับเขยสกลคนพาลุยคือเก่าครับ หากินส่ำแลงครับพี่น้องมื้อนี้ เวลาก็ประมาณ 3 โมงครับ บ่าย 3 โมง ก็เปิดหมายใหม่ครับผม จักสิเป็นแนวใดครับ จักสิมีโตหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้อง ติดตามลองเบิ่งครับ ว่าสิมีโตมีแต้มให้นับบ่พี่น้อง เอาครับ เบิ่งสภาพหมายครับ ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ก็ลงเบ็ดสี่คันครับ คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ พู้นครับ คันหนึ่งอยู่พู้น เบิ่งกับสภาพ สภาพหมายครับ น้ำไหลเชี่ยวครับพี่น้อง หกครับ ตะฝั่งสั้น พี่น้อง สะดุ้ง นี่ครับ พู้นครับ สั้นขนาดพี่น้อง ไคดอกครับ แถวผม บ้านผมปลาใหญ่บ่ค่อยหลายครับผม <laughs> มีแต่รุ่นน้อยๆ ครับ รุ่นโลรุ่นใดนี่ดึงขึ้นได้อยู่ครับส่ำนี้ เอาครับพี่น้อง ติดตามรับชมครับ ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง เอา นั่นนะครับ เวลาก็ผ่านไปประมาณ 20-30 นาทีได้พี่น้อง ก็ยังบ่มีตัวคือเก่าครับผม เงียบสงัดครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นหมายใหม่ต้องทำใจครับพี่น้อง ใจต้องเหนียวพี่น้อง หมายใหม่นี่ เพิ่นบ่เห็นจักตัว บ่เห็นจักแต้มพี่น้องมื้อนี้ เอาครับ ลุ้นต่อไปครับ เอาจนค่ำพี่น้องมื้อนี้ เอาพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง เอาเลย เอาแล้ว ปลายังด้วย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ แตกแล้วพี่น้อง ฮะ ปลากระมังไซส์สวยๆ ครับ โอ้ ครับ นี่นะครับ หมายใหม่ใจต้องเหนียวพี่น้อง โอ้ แตกแล้วพี่น้อง แตกแล้ว แตกแล้ว โอ้ แต้มแรกมันๆ ครับ เอาครับ ขออนุญาตปลดปลาพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ สวยๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ มันๆ ครับ มันๆ เอา มาเรื่อยๆ ครับผม ติดตามลุ้นกันต่อไปครับ แต้มแรกครับ แต้มแรก อันนี้ก็กระสังใส่ปลาใหม่เด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ นี่ครับ หากันมาลองมื้อนี้ครับผม เอาครับ มาแล้วบัดนี้ เฮ็ดเองทำเองครับนี่ บ่ได้ซื้อครับ เอาครับ มันๆ ครับ มันๆ ขออนุญาตเก็บปลาครับผม เอาครับพี่น้อง มาทาลุ้นเบิ่งอีกครับ ว่าสิมีแต้มที่สองบ่ครับพี่น้อง เอาครับ มาทาลุ้นทาชมอีกครับ ว่าสิมีแต้มสองบ่พี่น้อง เอาครับ เอาเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้โหครับ โอ้ เล่นได้อยู่พี่น้อง เล่นได้อยู่ โอ้ เอา ใช่ไหมพี่น้อง ตัวกระชิบมันพอ โอ้ หกพี่น้อง ต้องเฮ็ดไว้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ ติดปลามันพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ไหนบัด ต้องตักกันอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย บาน ปลาจอกพี่น้อง ปลาจอก ปลาจอกพี่น้อง โอ้ย สั้นปลาหน้าผากมาพี่น้องเอ้ย บัด โอ้ย ตกครับพี่น้อง คนน่ะสิตกพี่น้อง โอ้ โอ้ ได้ก่อนนะพี่น้อง อยากกินได้พี่น้อง ดังกล้องต้องใส่หรอกพี่น้องเอ้ย มันสั้นโพด ฟื้นขึ้นเลยพี่น้อง สั้น ฟื้นขึ้นเลยพี่น้อง ฟื้นขึ้นเลย เอาขึ้นพี่น้อง ปีนขึ้นเลย เยอะ โอ้ เอาครับพี่น้อง เข้าเลยพี่น้อง เข้าแล้ว แต้มสองครับพี่น้อง โอ้ แต้มสองพี่น้อง แต้มสอง ปลาจอกพี่น้อง ปลาจอก นี่ครับ ปลาจอกพี่น้อง ปลาจอก แต้มสองพี่น้อง ชึบนะ ไซส์สวยๆ ครับผม เอาครับ เข้าเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตัวสองแหกหมานครับ ตัวสองแหกหมาน นี่นะครับ เพิ่นว่าหมายใหม่ต้องใจเย็นพี่น้อง ต้องใจสู้เอาไว้ครับ หมายใหม่ครับ เพราะว่าหมายบ่เคยลงจักเทื่อพี่น้อง เอาครับ ขออนุญาตเก็บปลาพี่น้อง โอ้ เสียงเหมือนกระดิ่งดังพี่น้อง เอาครับ เอาลงอีกเลยครับบัดนี้ นี่แหละครับ เพิ่นว่าหมายใหม่ใจต้องสู้พี่น้อง บ่คือหมายเฮาตกตลอดนะพี่น้อง ปลามันได้กินเหยื่อแล้วเนาะ อันนี้หมายใหม่ครับพี่น้อง มันก็เลยน่านเขาเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง เอาครับ มาลุ้นมาชมกันอีกครับพี่น้อง ว่าจะมีแต้มอยู่บ่ เอาครับ ลุ้นต่อไปพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นี่พี่น้อง แต่เก่านี่ตามหลักสูตรมันนี่ คันปลาโอนคันได้เข้า มันสิเข้าเป็นฝูงเลยครับ ปลาจอก แต่มื้อนี้แปลกพี่น้อง เข้าตัวเดียวมิดเลยพี่น้อง <laughs> ปกตินี่มันสิเข้าสองสาม มันสิมาเป็นหมู่พี่น้อง ปลานี่ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่ได้มีหมู่พี่น้อง มาผู้เดียว เอ้าพี่น้อง รอลุ้นรอชมต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิมีบ่ พี่น้อง มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็พอส่ำนี้พี่น้อง กลับบ้านครับ มื้อนี้ก็ได้สองแต้มครับ แตกอยู่ครับพี่น้อง เกือบบ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย เกือบแต้มบ่แตก เอาครับ เบิ่งปลาครับพี่น้อง นี่ครับ สโคกครับ ครับ ปลากระมัง ปลาสกางครับพี่น้อง เอา พอได้ลาบ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำนะครับเด้อ กดกระดิ่งให้นำแหน่ พอได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ครับ กับเขยสกลพาลุยครับ สวัสดีครับ ไปครับพี่น้อง เมือ